เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบคุณ FC สวัสดีคุณลุงคุณป้าโดยเฉพาะคุณลุงคุณป้าที่เป็น พ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดนะครับ ครูโด่งก็พูดเสมอนะครับครูโด่งมีความเชื่อว่าคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดนั้น หลายๆคนหลายๆท่าน ไม่ทราบว่าเหรียญที่อยู่ในมือ มีราคา บางทีหลายเหรียญก็มีมูลค่าเกินหน้าเหรียญเยอะมากนะครับบางคนไม่รู้ เวลาทอนไปก็ทอนไปนี่แหละครับผม เช่น1 บาทก็ทอนไป1 บาทแต่ถ้าใคร ดู แล้วก็สังเกตเหรียญเป็นต้องบอกว่าบางทีเหรียญนั้น ราคาหรือมูลค่าเนี่ยสูงหลักพัน คลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญ สลึง อีกหนึ่งเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับที่ต้องบอกว่าครูโด่งก็ได้เพิ่มเติมมาอีกหนึ่งเหรียญนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าโดยเฉพาะปี 2543 เป็นที่ต้องการของนักสะสม ค่อนข้างเยอะคือคนอยากได้มากอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับ สำหรับเหรียญ สลึงปี 2543 นะครับผลิตจากที่เป็นทองเหลืองเนี่ยการออกแบบดีไซน์ เท่าที่เห็นก็เป็นแบบนี้ถามว่าครูโด่งอยากได้ไหมครูโด่งก็อยากได้เพิ่มเติมอีกนะครับก็เก็บไปเรื่อยๆคนที่เป็น FC ของครูโด่งจะเห็นว่าครูโด่งก็ซื้อเข้ามาอยู่โดยตลอด เหรียญ สลึงปี 2543 นะครับการออกแบบดีไซน์ เนี่ยครับผมด้านหลังก็จะเป็น วัดพระมหาธาตุนครศรีธรรมราชนะครับ ส่วนขอบเหรียญก็จะเป็นเฟืองจักรโดยรอบเหรียญ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 การออกแบบดีไซน์นะครับ ทำไมครูโด่งถึงบอกว่าทุกครั้งครูโด่งจะอธิบายเรื่องการออกแบบดีไซน์ก่อนนะเพราะว่าคือหรือว่าเป็นเหรียญปกติแหละเหรียญที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยเช่นด้านหน้าเป็นยังไงด้านหลังเป็นยังไงหัวเป็นยังไงก้อยเป็นยังไงขอบเป็นยังไง ลักษณะความคมชัดเป็นยังไงอันนี้คือเป็นเหรียญปกติที่ในประกาศราชกิจจานุเบกษาแล้วก็ผลิตออกมาแต่ก็จะมีเหรียญบางเหรียญนะครับโดยเฉพาะปี 2543 ที่ออกมาแล้ว มีความผิดปกติ นะครับแต่ก็ มีราคา เหมือนกันในปี 2543 นี่เป็นเหรียญที่ 2 ที่ครูโด่งได้มานะครับ ปี 2543 จริงๆก็อยากจะทำคลิปการแกะแหละแต่ว่าเราดูแล้วมันไม่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแต่ถ้าเกิด บางทีหลายคนบอกว่าเฮ้ยครูโด่งไม่ได้รับซื้อจริงบางทีก็ทำคลิปแกะให้ดูครับเพราะว่าเหรียญก็มาทุกวันเช่นเดียวกัน มามากบ้างน้อยบ้าง เหรียญปี 2543 เหรียญนี้ดูความพิเศษของเหรียญนี้นะครับปี 2543 ดูนะ ขอบเหรียญแล้วมาดูด้านหน้าของเหรียญเห็นไหม ใครสังเกตความผิดปกติไหมครับ ความผิดปกติเห็นไหมนี่ ดูอีกทีนะครับ เนี่ยตรงนี้มองเหมือนจะสองขอบด้วยเนี่ย เห็นไหมเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเส้น แล้วดูนะครับ จับเหรียญมาแล้วเห็นไหมนี่คือเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งได้มา เป็นเหรียญ พระเศียรเกือบตรง เห็นไหมครับปี 2543 43 เช่นเดียวกัน เหรียญปกติแล้วก็เหรียญ error coin เหรียญแบบนี้พระเศียรตรงแบบนี้จริงๆทุกปีพศแหละ คนที่เป็นนักสะสมก็อยากได้คนที่เป็นพ่อค้าก็อยากได้เพราะว่าราคา โอกาสที่จะตกจะหล่นโดยเฉพาะเหรียญแบบนี้น้อยนะครับ นี่ ก็ลองดูนะครับเหรียญพระเศียรตรงปี 2543 ถามว่าถ้าเกิดใครมีก็ทักทายมาได้นะส่วนราคาก็มาพูดมาคุยกันถ้าไม่แพงไม่แรงมากครูโด่งก็รับซื้อไว้ส่วนคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าสังเกตเหรียญให้ดีนะครับ ถ้ายังไม่แน่ใจเก็บเหรียญนั้นไว้ก่อนสอบถามครูโด่งก็ได้ ยินดีตอบทุกคำถามคลิปนี้ EP นี้หวังว่าเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่งcoinด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.